น้องอลิซาเบธมาแล้วครับผม เอาเอเลนก็ได้นะครับผมมองว่ามันเท่อะมันแปลงร่างได้เว้ยมันเป็นตัวแรกในเกมเลยที่แปลงร่างได้คือผมค่อนข้างอยากได้เหมือนกันนะ
I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em.
เอาละครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Evil of God นะครับและวันนี้เราอยู่กันในเกม 7 บาปเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผมวันนี้ได้มีการอัปเดตนะครับผมซึ่งไวมากๆนะครับผมที่มีการเอาตู้ Attack All Titan เข้ามานะครับในเซิร์ฟไทยคือเร็วมากๆคือมันเพิ่งออกไปในเซิร์ฟญี่ปุ่นครับเข้าไทยเลยคือสุดยอดไวเวอร์เลย ซึ่งวันนี้ผมมีเพชรอยู่300เม็ดแต่ผมจะไม่สุ่มหมดนะครับผมจะเก็บไว้ให้น้องเดลี่อลิสุดที่รักของผมนะครับผมก็วิธีหาเพชรนะครับผมได้อธิบายไปแล้วนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับผม ก็ทุกคนไปศึกษาได้เลยนะครับผมเป็นวิธีเก็บเพชรได้เพชรเร็วแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมใช้ประจำนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาสุ่มนะครับผม120เม็ดนะครับผมก็คือ4รอบนั่นเองนะครับผม ก็มาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรครับผมซึ่งเซิร์ฟญี่ปุ่นผมหมดไป252เม็ดครับก็ไม่ได้เลยไม่ได้ตัวเดียวนะครับผมก็มาดูดีกว่าว่าเซิร์ฟไทยเราจะได้หรือเปล่าครับผม กิจกรรมต่างๆของ Attack on Titan นี่ผมเคยอธิบายไปแล้วเนาะในเซิร์ฟญี่ปุ่นแต่ผมค่อยมาทำใหม่นะครับในเซิร์ฟไทยเนาะก็วันนี้เรามาสุ่มกาชากันอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอหาเปิดขัดดวงก่อนนะครับ อ่ะมี1ใบครับผม เปิดขัดดวงไปก่อนเนาะ120เมตรก็หวังสัก1ตัวนะครับผมเพราะว่า เซิร์ฟญี่ปุ่นผมไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับโคตรเกลือยอมรับว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นเกลือครับ252เมตรกระจุยเลยครับผม เพชรนี่ความจริงกะดองไว้สำหรับน้องเดลี่อลีนะครับเพราะว่าคิดว่าตู้ไททันยังไงก็ไม่เข้าแน่ๆแหละครับมันดันเข้าเฉยเลยครับผม มันมาอย่างเร็วเลยนี้ มาสักอย่างงงเลย สุดยอดครับมาไวเวอร์ ไปครับเปิดขัดๆไปก่อนนะครับผมมาได้เวลาจะหลักเปิดกันอย่างรวดเร็วนะครับผม ไปอยู่ไหนวะ เลื่อนเลื่อนเลื่อน โอเคครับผมอ๋อแล้วก็ login นะครับผมเขาจะแจกตั๋ว อันนี้นะครับผมนี่10ใบนะครับผมก็คือสะสมครบ10ใบมาสุ่มแบบ30เม็ดได้1ครั้งนะครับผม login ประจำวันนะครับผมใคร login ทุกวันนะครับผมก็มาสุ่มฟรีได้เผื่อใครเพชรไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็ ครั้งแรกครับมาดูเลยดีกว่าเป็นไงบ้าง เฮ้ยผมลืมนะว่าจะใส่มา10ตัวเหมือนแบบเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับ step แรกเป็นไงกิ่งไม้ โอ้โหสุดยอดครับผม step แรกมับมับเย็ดเข้กระเด็นไปแล้วโดนตบไหมปิวดีครับรออะไรครับ skip เรียบร้อยครับผม สวยๆเลยนี้ ครั้งแรกก็ไปแล้วครับผม ขอสักตัวได้ไหมอ่ะเซิร์ฟญี่ปุ่นเราหมดกับนายไปเยอะมากเราไม่ได้เลยเซิร์ฟไทยก็ให้เราเถอะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับ10ตัวเท่ากันเลยครับผม นี่เพิ่มอัตรานะเพิ่มสูงริ้วเลยนะครับผม แต่แค่ SSR ปกติมันยังไม่ออกเลยนะครับ <laughs> ก็หวังอยากจะได้นะครับผม มาหน่อยไหมล่ะ มากับหมูถือกิ่งไม้อีกแล้วโอ้โหตามืดครับผมอย่างนี้บับบับเข้าไป เฮ้ยอันนี้ยังบล็อกได้ บล็อกได้แล้วไงครับผมไอ้อ้วนมันยิงมาแล้วครับจังหวะเนี้ย โอ้โห มาแล้วครับ ดึบโอ้โหสวยงามแน่นอนครับโดนอัดใส่หน้าไหมโดนครับเรียบร้อยครับไอ้อ้วนยิงมาเรียบร้อยเต็มประตูครับผมโอ้โหดัดถึงกับกระเด็นไปเลย เราก็ ไม่ต้องดูครับผม เน้นๆครับเน้นๆเซาเค็มๆครับผม <laughs> ก็60 เมตรครับผมเพชรที่หามาก็ละลายไปอย่างรวดเร็วนะครับผมสำหรับ สุ่มกาชาเนาะ ชวนกันจังเลยของใหม่เนี่ยยังไม่ได้อ่าน skill เนาะ แปล skill หน่อยไหมล่ะครับ มาเลนเนี่ยเขาว่าแปลงร่างได้นะครับผมเปิดทีเผลอครับผมสูตรอาจารย์ฟุกไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ <laughs> เอาสูตรเขามาใช้ก่อนครับยืมอาจารย์ฟุกมาก่อนนะ มาไหมสูตรเปิดทีเผลอเนี่ย มาคนเดียวครับถือดาบอ้าวตากาผีแปลงร่างแปลงร่างแล้วดัดลูกรักของพ่อสวนเข้าไปสิ แปลงแล้วครับผมจังหวะนี้1ตัว1ตัวมาแน่ๆมีโอกาส1ใน10ไม่สิ3ใน10ครับผมที่จะได้นะ มาลุงโอ้สูตรเปิดทีเผลอของอาจารย์ฟุกนี่ใช้ได้ครับผมสวยเลย บ้านบึ้มไปล่ะไอ้อ้วนเอ้ย2ตัวไหม ฮึบตัวเดียวครับผม มาดูกันว่าได้ตัวอะไรนะ กิลทันเดอร์ครับผม ตัวนี้ล่ะ มามาสครับผม อันนี้ ไทชู อันนี้ล่ะยังไม่ถึง ลูนครับผม อันนี้เป็นยังไง เป็นทวีโก้นะครับผม อันนี้ล่ะยังไม่ใช่ จิวเลียนครับผมตัวท้ายเลยหรือเปล่าแบบนี้ ปึ๊บเข้าไปครับเกรียโม อันนี้ก็ยังครับดูแล้วท้ายแน่นอนครับผม ยังไง กองกิอุสยังไม่ถึงอีกเนี่ยเยอะจัง อ่ะตัวต่อไปอ้าว เอ้าแตกลุงครับผมเหวอเลย <laughs> ผมเหวอเลยโอเคโอเคครับผมโอ้ยมันได้2ตัวก็ยังดีแตกลุงแตกลุง มาตัวนี้แหละเป็น โอ้โห ซ้ำ2ตัวเลย เจ็บปวด <laughs> เจ็บปวด เจ็บปวดครับผม สุดยอดเลย ช้ำๆมา2แต่ว่า3 ใน 10อ่ะ คือคุณไม่มาได้ยังไง เนี่ยพวกคุณไม่มากันได้ยังไง ไปครับ30 เมตรสุดท้ายครับไม่ได้ช่างมันเพราะผมสนใจเดลิเอลิที่ใช้งานได้ยาวๆมากกว่านะครับผม ถ้าใครเพชรน้อยไม่พร้อมไงผมว่าผ่านได้นะเก็บรอเดลิเอลิดีกว่าครับสุดยอดเลยโอ้โหดาวตกครับผม ดาวตกมาอันนี้1ตัวแน่นอนนะผมจังหวะนี้ปัดไหมปัดไปสิอย่างเงี้ยไม่ปัดได้ไง โอเคครับผมโอกาสเรามาอีก1ครั้งนะครับโอกาสเราโอเคมันต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ ดัดยังไงดึงเลย น่าจะเสมอนะครับ ทะลุครับผม แต่ก็1ตัวแน่นอนครับรอบนี้มันไม่ได้มีอะไรหวือหวาครับผม อยู่บนเลยเหรอ มับเข้าไป กลองกรีอุสครับผม ไทซู มาบ่อยแท้แล้วลูก อาริโอดีครับผม อันนี้ ไซมอนครับ โอกาส1โอกาส3ใน10นะครับผม มันจะมาให้เราหรือเปล่า น้องอลิซาเบธมาแล้วครับผม เอาเอเลนก็ได้นะครับผมมองว่ามันเท่อะมันแปลงร่างได้เว้ยมันเป็นตัวแรกในเกมเลยแปลงร่างได้คือผมค่อนข้างอยากได้เหมือนกันนะและเป็น เรียบร้อยครับผมเป็นใครวะ โอ้รีวายครับอุ้ยสุดยอด รีวายนี่ก็ถ้าใครดูผมในเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ผมก็บอกเสมอว่าผมอยากได้ตัวนี้
Okay.
พอเท่ครับแค่นั้นแหละแต่ตัวค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับผม ได้ความเท่มาครับ เอาทีดีไหมนะ หรือจะเอาทีดีดวงกำลังมา150 เม็ดเลยไหม ไม่เป็นไรเพชรเราสามารถเก็บได้ต่อ เดี๋ยว PVP วันจันทร์ก็ได้ เอาดีไหมนะเอาไปเลยดีกว่าครับเปิดทีเผยสักรอบหนึ่งครับผมมันจะออก SR อะไรติดกัน3รอบคงไม่มีทางหรอกครับ แต่คือมันเครื่องกำลังติดเลยครับผม <laughs> มาแล้ว โอ้โห ไม่น่าเครื่องร้อนเลย ม็อบม็อบนี่เครื่องร้อนนัก <laughs> ไปครับเรียบร้อย150 เมตรนะครับผม ก็ได้มา1ตัวนะครับเป็นรีวายนะครับผม ก็โอเคครับสำหรับผมนะมันเท่ครับนั่นแหละ ถือว่าเกลือไหมก็ นิดนึงนะครับ ไม่ได้อะไรมากมายมีการใช้เพชรด้วยนะครับผม จบที่120ก็ดีอยู่แล้ว <laughs> จบที่120มันก็น่ารักอยู่แล้วนะครับอันนี้ไหนมาดูรีวายกันหน่อยนะครับผม นี่ครับผม หล่อเหล่าครับผม เท่ เท่มาก ถ้ามันก็เป็นชุดนี้วิวัฒน์จะเป็นชุดอะไรวะ โอ้วิวัฒน์ก็มีผ้าคลุมนะครับผม โอเคครับผม กลับลูกกลับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่าครับกับคลิปสุ่มกาชารอบนี้นะครับผมก็โดนไปทั้งหมดครับเบาๆ150 เม็ดครับผมก็โอเคครับจาก300 150ครับก็ยังเก็บ ทำทุนได้อยู่นะครับผมเพราะว่า PVP ผมได้ อาทิตย์ละ50อยู่แล้วครับผมก็ส่วนใหญ่เก็บจากตรงนั้นนะครับผมเพื่อรอกับน้องเดลี่ลีที่กำลังจะเข้านะครับผมก็สำหรับใครชื่นชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเราลงคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนจะได้ดูก่อนใครเลยนะครับผมก็ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับจากลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
In the starlight, I see in your eyes. I just wanna feel alive.